ร่มเด็ก สิบหก นิ้ว ยี่ห้อธนาค้าร่ำรวย คุณภาพแข็งแรงทนทาน ด้านนอกเป็นสีพื้นสุดหรู สามารถใช้งานได้ทุกเพศทุกวัย ด้านในมี ยู วี สีเงินเคลือบป้องกันแดดและฝนได้เป็นอย่างดีเยี่ยม ตัวนี้นะคะมาพร้อมด้ามจับแบบงอเป็นตะขอแขวนเกี่ยวที่ไหนก็สะดวกสบาย มีเชือกนะคะ สามารถห้อยได้ด้วยนะคะ ประโยชน์หลากหลายมากๆเลย ตัวนี้นะคะมีขนาดที่กระทัดรัดพกพาง่าย แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆ กดแบบออโต้นะคะ ตัวนี้คุณภาพแข็งแรงทนทาน ที่สำคัญสามารถสกรีนโลโก้เพื่อโปรโมททำสื่อโฆษณา โปรโมทห้างร้านต่างๆ แจกเป็นของแจกของแถมของขวัญของพรีเมียมได้อีกด้วย ขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายขนาดนี้นะคะ เหมาะมากที่ลูกค้าจะสั่งซื้อไปแจกเป็นของชำร่วยในงานมงคลต่างๆ ของแจกของแถมของขวัญของพรีเมียม สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ธนาค้าร่มรวย ราคาขายส่งเพียงคันละ สามสิบแปด บาทเท่านั้น หนึ่งลังรุ่นนี้บรรจุ หกสิบ คัน หนึ่งลังค้าสีสวยงามเลยนะคะ รีบๆสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ ที่ธนาค้าร่มรวย